ครับผม
นี่เพิ่นใจดีหรอก
อันนี้ Fc ผมจาก
ห้วยแถลงครับ
โอ้ยแถลงอ่ะรายงานตัวเลย
หันหน้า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 
ครับผมนี่
เดี๋ยวเอามีดวางไว้ก่อนเดี๋ยว
แกกำลังรวมกันอยู่ กำลังรวมกันอยู่กำลังเดินมารวมกันอยู่
เออ นี่แหละ Fc นี่เอา
ครับผม
จับแบ่งกันทุกคนนี่
ผมเพิ่งผูกเปกลางเมื่อกี้นี้พอดีเลย
เออผมเห็นมอไซค์อยู่เอามอไซค์จอดอยู่
ครับเมื่อย จำมอไซค์ผมได้เนาะ
อ่า
ครับแบ่งกันเลย
ครับครับ
จ้ะแบ่งกันเลยครับ
ครับ เดี๋ยวกดแชร์กดไลค์ให้กันแล้วดอก
ครับผมนี่นี่ของแอดมินครับ
อืม
นี่
เอาแจกแจกแจกคนที่ไทยแจกนี่เอา
ครับแบ่งกันเลย
จับแจกแจกให้ทุกคนนี่เอา
จ้า
ยิบเอายิบเอา
แบ่งกันเลยแบ่งกันเลยครับแบ่งกันเลย
เอา
จ้าคนละนิดคนละหน่อยแบ่งแบ่งกันไปครับ
เอา
จ้าแบ่งแบ่งกันไป
เอา นี่แหละแบ่งกันเลยเด้อนี่
จ้า คนละหยุมละหยุมไปคนละหยุมละหยุม
เอาไอ้ ไอ้ นี่ทั้งใจก็มีนี่ทั้งใจนี่
จ้าข้างใต้ก็ข้างใต้ก็มีแห่งดอกเล็กๆอะนะงามเลยนะ
ครับเออ
อืมดอกเห็ดหน้าเลนะม่วง
มาไอ้แท็กซี่ อันอัน
อืม แบ่งแบ่งกันครับหยุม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 ไป
เอา
จ้า
เอา
แบ่งแบ่งกันไป
แจกไว้ย่างครั้งเลยนี่
เนอะ
เออเพิ่นแจกเพิ่นเพิ่นบ่เอาดอก
จ้า พอคนละหยุมละหยุมไป
แฟนเพิ่นบ่อยู่นี่ไหนล่ะทุกเยอะ
เออแฟนอยู่อดกินซ้ำ
เอาประจำบ่ทันได้
ไม่มีคนทำให้กินเนาะ
อืม
จ้า
เอาเสียให้แล้วนี่
อืม แห้งดอกงามๆข้างล่างนะ
นาเรียนี่มันจะอยู่ป่าหน่อย
ใช่หน้าแหล่จะอยู่ทางล่างครับข้างบนจะเป็นเห็ดพวกเห็ดก่อเห็ดหน้าเห็ดไอ สวยไหมนั่นสวยไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมขอบผม
ที่จากห้วยแถลงครับ
ครับผมขอบคุณครับอืม
อืม เออ
ครับ
ขอให้ปังปัง
ครับผมปังปังมันหมานเนาะ
ครับ หนึ่งก็ขอให้ได้เงินเข้าเยอะๆน้อยนี่เฮานี่ป้าน้อยก็ออกคุณเลย
ครับผม ขอบคุณนะครับ Fc จากห้วยแถลงครับผมคุณอุดมครับผมไปครับมันหมานทุกผู้ทุกคนเด้อ เจอแบบนี้เราควรเก็บหรือเราควรปล่อยไว้ให้เขากินดีครับผม เอาให้เขากินบ่ หรือเราควรเก็บหนีจากเขา เจอแบบนี้ครับน้องน่ารักเลย เนาะน้องน่ารักเลย เก็บหนีจากหรือเอาไว้ให้เขากินดีเนาะนี่เนาะ เอีย ทีแรกว่าจะไม่ถ่ายละครับเพราะว่าเห็นแค่สองดอกตรงนี้เฉยๆ อืมไปไปมาๆนี่ เจออีกเป็นหมู่เลย นี่ รุ่นลูกรุ่นหลานกำลังออกดูครับ ดูดูดูรุ่นลูกรุ่นหลานกำลังออก รุ่นหลานลูกหลานเขากำลังออกเพิ่ม ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะดูสิ เนื้อพูดไม่ขึ้นนะ อันนี้ทับ เยอะ เลยไม่ยอมขึ้นไม่ได้ อือหือ โอเค เราจะเก็บกันเลย อ่ะยังไม่ได้ถ่ายรูปขอถ่ายถ่ายรูปก่อนเด้อ รวมหมู่พี่น้องกันเลยครับนี่ ดูสิรวมหมู่พี่น้อง โดนใบไม้ทับหลาย ข้างล่างออกไม่ได้เลยเน่าเลย เฮ้ย รวมหมีรวมหมู่พี่น้องอันนี้ดอกนึง นี่กำลังผุดขึ้นเลย นี่รวมหมู่พี่น้องเพิ่น ดืดดูเถอะ อียา เดี๋ยวเรามางัดงัดเก็บเก็บกันเลย ดอกแรกแหกมัน หรือเปล่า อียานี่หนึ่งตูมขึ้นมาแล้ว อ่ะเอ้ยอันนี้ กัดเลย เอ้ย นี่ นี่ ไอ้นี่หัวขาดแล้ว นี่ เดี๋ยวดอกเน่าเราก็คัดออกนะครับผม โอเค อ่ะตอนนี้ผมลงมาจากเขาสูงแล้วนะครับมาแวะดูตรงนี้ครับนี่ ทางหลังประตูสองครับนี่ถ้าใครเคยมาหลังประตูสองนะ ผมมาแวะดูเห็ดตรงนี้นะครับได้นี่ครับที่ฝ่ามือนี่ นะ เดี๋ยวใครท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีนะครับท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับเจอท่านไหนก็จะยกให้ท่านนั้นเด้อ นะนี่ทางที่จะไปออกประตูสามครับไปออกประตูสาม โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าท่านไหนจะได้เด้อเห็ดในมือผมนี่
คนมาเก็บอันนี้ โอ้ โอ้แม่นจะเล่เหรอทีนี่แม่นบ่
ผมให้ ใช่
ลูกเพชรจะเล่คือกันได้
ในทางขึ้นเขาคอกครับใครอยากมาอุดหนุนมาเลย นี่เลย
โอ้ยยายนั่งไม่เรียบร้อยเลยจ้ะ
นี่
เรียบร้อย เสาร์ที่นู่นแหละ
ทำเห็ด
จ้ะเดี๋ยวค่อยไปเทนง
ทางขึ้นเขาคอกครับผมนี่ศาลาตัวนี้ นี่ ร้านค้าครับแวะมาช่วยอุดหนุนด้วย นี่ทางขึ้นเขาคอกเรานี่เองครับ ดูแม่ค้าครับสวยทุกคนแม่ค้าเนี่ย
อย่าให้ดูเด้อเด้อเด้ออย่าเห็น
อืมแม่ค้าสวยทุกคน
แกดีไหมอ่ะ
ขนมฝักบัวก็มี อ่าแกว่าแกไม่อยากเห็นหน้าฉันให้เห็นเต็มๆเลยแบบนี้แกหันหน้ามาดู
หันดอก
ทางขึ้นเขาคอกครับ ช่วยแวะอุดหนุนด้วยนะครับเนอะ
ช่วยแวะอุดหนุนไหมคะใจดี
นี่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 
ลูกค้าไม่มีตังมาก็เลี้ยง
เซ็นบ่
เซ็น
ดีมากครับ เดี๋ยว
พอลูกค้ามาใหม่ลูกค้าก็มาจ่ายค่ะ
ครับ เดี๋ยวแอดมินแปะโป้งไว้ก่อนเลยคนแรก
ลงป่าลงเขากับบริการส่ง